หล่อนนี่คือ smartwatch ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องกีฬา ไลฟ์สไตล์ และสามารถโทรคุยผ่านนาฬิกาได้ เป็นหนึ่งในตัวที่คุ้มค่าที่สุดทั้งเรื่องคุณสมบัติและราคาในปี สองพันยี่สิบห้า เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวเลยให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่แต่แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิว smartwatch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่ง smartwatch ที่แก๊ปจะมารีวิวให้ฟังวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าและครบเครื่องที่สุดตัวหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ mibro GS Pro สอง นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราไปเปิดกล่องกันก่อนเลยค่ะ เรามาเปิดกล่อง mibro GS Pro สอง กันก่อนเลยนะคะ เธอตัวนี้ฉันต้องบอกเลยว่าสเปคมาเต็มมากหนึ่งเลยคือหน้าจอความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย nits นะจ๊ะ แถมมากระจอ AMOLED หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว รับรองว่างานนี้เห็นชัดเจนแน่นอน แล้วตัวเรือนก็จะมีบลูทูธพร้อมไมค์และลำโพงมาให้ด้วย ตัวเรือนหน้าตาดีไซน์สวยแบบนี้เลยนะ แถมขอบตัวเรือนเป็น สามหนึ่งหก แอล Stainless นะคะ แข็งแรงดูดีแล้วก็สวยงามมากๆ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวคู่มือต่างๆนะ ตัวนี้เนี่ยเขามีระบบตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติมาให้ ติดตามการออกกำลังกายเช่นวิ่ง ปั่นจักรยาน ดำน้ำ ว่ายน้ำได้หมดเลย มีสายชาร์จมาให้นะคะ เป็นแม่เหล็กแบบนี้เลย แล้วก็มีการพัฒนาฟีเจอร์ GPS สอง มาให้ด้วย เรียกว่ารับคลื่นต่างๆได้แม่นยำกว่านะคะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วสายนาฬิกาเขามีแถมมาให้ เปลี่ยนเองได้ปลดสลักแบบนี้เลย ใช้งานง่ายมากๆ แล้วเอาสายผ้าที่แถมมากับกล่อง เปลี่ยนได้เองเลยนะคะ ใช้ง่ายแบบนี้เลย กลับมาค่ะทุกคน มาที่รีวิวหลังจากที่แก๊ปได้ลองใช้งานน้องสักระยะหนึ่งกันบ้างนะคะ เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ที่ฉันชอบในนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของโหมดในการออกกำลังกายนั่นเอง เธอเชื่อไหมว่า smartwatch เรือนนี้มีโหมดในการออกกำลังกายต่างๆ ให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างครบถ้วนมากๆสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกาย แถมเขามีการติดตามการออกกำลังกายอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ และก็ยังรองรับโหมดไตรกีฬาแบบเต็มตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งปั่นจักรยานนะคะ หรือจะเป็นการว่ายน้ำต่างๆนะคะ หรือจะว่ายน้ำสระอะไรเนี่ย ก็มีโหมดนี้รองรับมาให้ด้วย ส่วนตัวฉันอะลองใส่น้องไปเล่นน้ำสระมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเลิศมากๆเลยนะคะ กันน้ำได้อย่างที่เขาพูดจริงๆ แล้วก็สามารถบันทึกค่าต่างๆ ในการออกกำลังกายของเราได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ เรื่องที่สองที่ชอบในนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ถึง สิบ แกนด้วยกันนะคะ ซึ่งเธอฉันจะบอกว่าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี้ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็มีให้มาแบบครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็น อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ รวมถึงการวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ก็มีมาให้ด้วย แล้วเอาใจรักสายสุขภาพสุดๆ เธอรู้ไหมว่านาฬิกาเรือนนี้เขาสามารถติดตามการนอนหลับของเราได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลับลึก หลับกลาง หลับตื้นนะคะ เขาก็สามารถบันทึกต่างๆได้ เพื่อที่จะมอนิเตอร์แล้วก็รายงานให้เราทราบได้นะคะว่าโอเค คุณภาพการนอนหลับของเราในแต่ละคืนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเธอฉันจะบอกว่าหลักๆแล้วเซ็นเซอร์ที่ให้มาในการตรวจจับมอนิเตอร์สุขภาพต่างๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างให้มาครบถ้วนเลย เรื่องที่ สาม ที่ชอบมากๆใน smartwatch เรือนนี้นะคะ เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะคะ เธอฉันจะบอกว่าควบคุมตัวนาฬิกาของเขาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แอปที่เขาให้มา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านค่าสุขภาพต่างๆนะคะ หรือว่าผล report ในการออกกำลังกาย แอปพลิเคชันของเขาก็รายงานมาอย่างครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็สามารถนะคะติดตามอ่านนะคะ เพื่อใช้ในการพัฒนาสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วย และที่สำคัญก็คือตัวแอปพลิเคชันของเขานะคะ มีหน้าจอมาให้ปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างนาฬิกา smartwatch ตัวนี้เขามี always on display มาให้ก็คือจอติดตลอด มันเป็นเสน่ห์ของ smartwatch เหล่านี้มากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้พอเราสามารถปรับนะคะ แล้วก็เลือกหน้าจอในแอปของเขาให้เลือกเยอะมาก หลากหลายสไตล์เราสามารถ mix and match นะคะ กับเสื้อผ้าของเราได้ด้วย ซึ่งฉันต้องบอกว่าน้องไม่ได้เอาดีแค่เรื่องสุขภาพเท่านั้น แต่น้องยังเป็นนาฬิกาสายแฟชั่นได้ด้วย ปรับหน้าจอได้ง่ายๆแบบนั้นเลย แล้วอีกข้อหนึ่งเลยที่แก๊ปชอบมากๆ ใครเป็นสาวก iOS เหมือนแก๊ปต้องบอกเลยว่าตัว mibro ตัวนี้นะคะ ตัวแอปของเขาและนาฬิกาของเขาสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Health ของเราได้เลยนะคะ ก็คือผล report ต่างๆเนี่ยจะไปรายงานใน Apple Health ได้ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เราสามารถมอนิเตอร์การออกกำลังกายของเราผ่าน iPhone ได้แบบง่ายๆเลย และเรื่องที่ สี่ เลยที่ฉันประทับใจมากๆใน smartwatch ตัวนี้เป็นเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง หลายคนที่ใช้ smartwatch หลาย ๆ ยี่ห้อ รวมไปถึงยี่ห้อดัง ๆ มากมาย จะรู้เลยว่าแบตเตอรี่เป็น pain point ของ smartwatch เลยนะคะ บางเจ้าเนี่ยที่เขาว่าเจ๋ง ๆ ต้องชาร์จทุกวันนะคะ หรือว่าแบตใช้ได้ประมาณ หนึ่ง วัน ก็ต้องชาร์จแล้วต่อให้เป็นรุ่นล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องชาร์จแบตทุกวันอยู่ดี ซึ่งต่างจากตัว mibro GS Pro ทู ตัวนี้มาก ๆ เลยนะคะ เพราะแบตเตอรี่ของเขาสามารถใช้ได้หลายวันมาก ๆ เธอรู้ป่ะจากการใช้งานส่วนตัวของฉันเลยนะ ฉันลองเอาน้องใช้มาประมาณสัปดาห์กว่า เธอรู้เปล่าว่าแบตน้องอะใช้ได้ประมาณ สี่ วันเลยนะ ซึ่งเธอมันเป็นอะไรที่เลิศมาก แล้วถ้าเธอมีการใช้ GPS ของเขาในการจับการออกกำลังกายเดิน outdoor นั่นนู่นนี่ต่างๆ และมีการใช้ GPS ตัวนี้รองรับการใช้งาน GPS ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งเธอฉันจะบอกว่ารองรับขนาดนี้แบตค่อนข้างอึด แล้วก็ใช้งานได้จริงมาก ๆ ในขณะที่ถ้าใครใช้เป็น Basic Mode นะคะ ทางแบรนด์เขาเคลมเลยว่าสามารถใช้ต่อเนื่องได้ถึง สี่สิบห้า วันเลยเธอ นั่นมันเดือนครึ่งเลยนะ ถือว่าเป็นนาฬิกา smartwatch เรือนหนึ่งที่แบตอึดมาก ๆ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปนะ ฉันเป็นคนที่แบบใช้เต็มที่ จอติดตลอด กดเป็นระยะระยะ ฉันต้องบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน ชาร์จแบตทีหนึ่งใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะสำหรับรูปแบบการใช้งานอย่างฉัน ซึ่งต้องบอกว่าระยะเวลาประมาณนี้ แบตเตอรี่ที่จุได้ประมาณนี้สำหรับฉันค่อนข้างแฮปปี้มากๆ แล้วแก้ pain point ของ smartwatch แบบเดิมๆ ที่ฉันเคยใช้ได้หมดทุกตัวก็คือหลักๆเลยตัวเนี้ยแบตเขาดีมากๆจริงๆ และอย่างสุดท้ายที่ฉันชอบก็คือเป็นเรื่องของงานดีไซน์นะคะ เธอตัวนี้ฉันชอบมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็ผิวสัมผัสในการจับใช้ หล่อนฉันจะบอกว่าการหมุนเม็ดมะยมนะคะ ของเขาในการปรับฟังก์ชันใช้งานเมนูต่างๆ feeling นะคะ แล้วก็ความรู้สึกในการสั่นในการหมุนความฝืดของเขาทำออกมาได้ดีมากๆแล้วค่ะ แล้วก็งานประกอบต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างเนียบนะคะ ผิวสัมผัสการจับถือการใช้แกค่อนข้างชอบ เรื่องงานดีไซน์แกมองว่าสายสปอร์ตนะคะ ก็ดูสปอร์ต แต่ถ้าจะเป็นสายแฟชั่นเราเปลี่ยนหน้าจอของเขานะคะ แล้วใส่ค่อนข้าง match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายมากๆ และที่สำคัญเธอคุณสมบัติในการกันน้ำถึง ห้าสิบ เมตร smartwatch ตัวนี้ที่ฉันใส่เล่นลงสระมาหมดแล้ว เธอไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย คือน้องทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดีมากๆ แก๊ปมองว่าวัสดุต่างๆ ก็ทำมากันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่ารองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต เล่นน้ำหรือใส่แฟชั่น ใส่แฟชั่นก็สวย ใส่โหมดสปอร์ต ก็ทนทานเรื่องงานดีไซน์เนี่ยแก๊ปให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ smartwatch mibro GS Pro ทู ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าน้องเสนอราคามาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง สี่พัน เลยอ่ะเธอ ถ้าถามฉันว่าราคานี้คุ้มค่าไหมคุ้มค่าสุดๆ นาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับใคร ใครที่กำลังมองหา smartwatch สักเรือนนะคะ ในการใช้งานนะคะ รับเข้าโทรออกวางสายมีลำโพงในตัวนะคะ และที่สำคัญก็คือตรวจจับการออกกำลังกายได้เซ็นเซอร์ครบ หลับลึกหลับกลาง หลับตื้นนะคะ heart rate เต้นเป็นยังไงบ้างนะคะ วัดออกซิเจนในเลือดต่างๆ เรียกว่าโหมดเซ็นเซอร์ที่มอนิเตอร์ในการออกกำลังกาย และสุขภาพค่อนข้างครบๆนะคะ เหมาะมากๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ และที่สำคัญก็คืองานดีไซน์และงานออกแบบของเขากันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วแล้วก็มีตัวกรอบนาฬิกานะคะ ที่รองรับการกระแทกได้ค่อนข้างดีนะคะ ในราคาที่คุ้มค่าเกมมองว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตัวเลือกที่คุ้มค่าแบบนี้ ครบครันแบบนี้ไม่ได้มีเยอะนักนะคะ และที่สำคัญเธอราคา สี่ ใบเทามีทอนแบบนี้ แทบหาไม่ได้แล้วนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนาฬิกา mibro GS Pro ทู ตัวนี้นะคะ แก๊ปมีปักตะกร้าไว้ให้ที่คลิปของแก๊ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บางช่วงมีจัดโปรเยอะมากๆเลยนะคะ ได้ส่วนลดกันไปฉ่ำๆเลยนะคะ และเป็นการสนับสนุนช่องแก๊ปด้วยนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าของแก๊ปเลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลของนาฬิกาตัวนี้แก๊ปมีปักไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ